สวัสดีค่ะ มาเจอกับแนนนะคะ เหมือนเดิมนะ วันนี้จะมาในหัวข้อเกี่ยวกับความรักนะคะ คือแนนจะทำ Pick a Deck นะคะ หรือว่า Pick a Card นะ แนนจะทำไพ่3กอง มันจะมีกองที่1ก็คือ ดอกไม้สีขาว กองที่2ก็คือใบไม้สีเหลืองนะคะ แล้วก็กองที่3ก็คือดอกไม้สีแดง อยากให้เพื่อนๆตั้งจิตว่าเราชอบกองไหน เราจะมาคุยกันในหัวข้อ เขา รัก เราจริงไหมนะคะ เขารักเราจริงไหม คนที่เรากำลังคบอยู่คุยอยู่เนี่ย เขาจริงจังกับเราแค่ไหนนะ เรามาดูกันซิว่าไพ่เขาจะตอบอะไรเราบ้างนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ โอเค สำหรับผู้ที่เลือก กองที่1ก็คือดอกไม้สีขาว มาดูกันว่า เขารักเราจริงไหมฮ่า คือ ทุกคน ได้ไพ่ King of Pentacles นะ สองคทา Queen of Pentacles คือมองว่าใครที่เลือกกองหนึ่งนะ คิดว่ามองว่าเขาน่าจะรักเราจริง คือมันได้ไพ่ King กับไพ่ Queen อ่ะเธอ มันเป็นไพ่แบบความมั่นคงอ่ะ ความมั่นคงทั้งด้านการเงินความรู้สึกอ่ะ คือมองว่า เขาน่าจะจริงจัง แล้วก็เขาน่าจะรักคุณจริงๆอ่ะนะคะ คือแค่ รอโอกาส ที่ตัวคุณกับตัวเขาพร้อมจริงๆ ที่จะตกลงเป็นแฟนกัน ตอนนี้ความสัมพันธ์คุณอาจจะแค่แบบคุยๆกัน ดูๆกันไปก่อน แต่แนนมองว่าเขาน่าจะจริงจังจริงใจแหละ แนนมองว่าเขาน่าจะจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ เขาไม่น่าจะเข้ามาหลอกเราหรอก มองว่าเขาน่าจะจริงใจ และก็มองหาอนาคตกับเรานะคะ มองหาอนาคตรอกันมีอนาคตร่วมกัน มันได้ไพ่ทั้งแบบ King กับ Queen อะนะ คือมองว่าใครที่เลือกกองที่1นะ ดีอะนะ โอเค ส่วนผู้ที่เลือกกองที่2ก็คือใบไม้สีเหลืองนะ ว่าเขาจริงจังกับเราไหม ได้ Ace of Wands 2เหรียญ Eight of Swords Ace of Wands สองเหรียญ Eight of Swords คือคุณน่ะ ก็เหมือนยังลังเล อาจจะเป็นทั้งตัวเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะพูดถึงทั้งสองคนก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นทั้งตัวเขา ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ลังเล ก็คืออาจจะไม่ใช่คุณ อาจจะเป็นตัวเขาที่ลังเลนะคะ คือเป็นภาวะความสับสนลังเลไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ว่า คนที่เราคุยอยู่จริงใจจริงจังไหมจริงใจไหมหรือกระทั่งตัวเขาก็อาจจะคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้จริงจังจริงใจกับเขาอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ แต่แนนมองว่าต่างคนต่างสงสัย ต่างคนต่างคิดว่าเอ้ยความสัมพันธ์มันเป็นยังไง แม้กระทั่งตัวเขาก็เขาจริงจังกับเราจริงหรือเปล่าวะหรือว่าตัว เราอย่างเงี้ยเอ๊ะเขาจริงจังกับฉันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยคือแนนมองว่าจริงจัง อยากให้คุณหมดข้อสงสัยนะคะ แล้วก็ลุยต่อเลย คุยต่อเลยนะคะ คือมันได้ไพ่ดี Eight of Swords การเริ่มต้น การมอบโอกาสดีๆ เข้าหากัน Eight of Swords เหมือนกัน คือเป็นไพ่เริ่มต้นน่ะ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ การมอบโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาแนนมองว่าเขาจริงจัง คิดว่าเขาจริงใจแล้วเขาน่าจะ รักคุณจริงๆนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2ส่วนผู้ที่เลือกกองที่3ดอกไม้สีแดง มาดูซิ กองที่3เนี่ยได้ไพ่ใหญ่หมดเลย <laughs> แล้วไพ่ดีด้วยนะ อ๋อเหรอ King of Cups The Empress Justice คือมองว่าใครที่เลือกกองที่3มองว่าคู่รักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเนาะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะ คือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงอ่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ คือถามว่าเขาจริงจังไหมมองว่าเขาจริงจังจริงใจเลยแหละนะมองหาความมั่นคงด้วยกันด้วยแต่ว่าความรู้สึกทั้งสองคนอาจจะยังสับสนยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันใช่ไหมมันอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ พวกคุณอาจจะไม่ชัดเจนด้วยกันทั้งสองคนคือมองว่าสถานการณ์มันก็เลยยังไม่ชัดเจนอ่ะคือความรู้สึกมันยังแบบ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจอย่างเงี้ยแต่แนนมองว่า ถ้าพวกคุณพูดคุยหรือว่าเปิดอกกันจริงๆคุยกันจริงๆอย่างเงี้ยบอกความรู้สึกให้กันและกันรู้อย่างเงี้ยน่ะแนนมองว่าไม่มีปัญหาอะไรมันแค่เป็นแบบความรู้สึกอ่ะ อาจจะคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าความมั่นคงถือว่าโอเคเลยนะไพ่กองที่3เหมือนกันก็ถือว่าเขาจริงใจนะ คือดีมากเลยทั้ง3กองนะคะคือมองว่าดีมากก็หวังว่าทุกคนจะชอบคือมันได้ไพ่ดีเราก็ต้องแบบว่าเขาจริงจังแล้วก็จริงใจกับเรานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบหัวข้อนี้นะยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แนนด้วยนะแล้วก็ติดตามทางเพจช่อง YouTube ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ